นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รัก มือเล็กๆของทันสิตาประทับวางที่เอวสอบ อีกข้างลูบไล้อย่างซุกซนไปตามหน้าท้องแกร่งที่มีกล้ามเนื้อขึ้นครบทุกลูกเท่าที่จะมีได้ เจ้าของผิวกายแข็งแกร่งเกร็งไปหมดทั้งร่างกับสัมผัสจากมือนุ่ม เสียงครางทุ้มดังผ่านริมฝีปากหนา เมื่อรับรู้คลื่นความเสียวซ่านที่แล่นผ่านร่างกายไป ซึ่งเกิดจากสัมผัสไร้ซึ่งความช่ำชองของสาวเฌมที่ไร้เดียงสา เขารู้สึกเร่าร้อนจนแทบอยากจะปลดปล่อยกับเรือนร่างที่แสนเย้ายวนนั้นให้หายอยาก แต่ไม่สามารถจะทำได้ ธนนท์จูบผิวกายผุดผ่องของคู่หมั้นสาว หวานจัง เขาเอ่ยชมด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่า ก่อนจะใช้นิ้วเกี่ยวแพนตี้ออกไปให้พ้นทาง แล้วเชยชมดอกกุหลาบสีหวานสดที่อยู่ตรงหน้า หญิงสาวพยายามปกปิดเท่าที่จะทำได้แต่ยังไม่พ้นมือใหญ่ที่คอยประคองขาเดียวเอาไว้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนฝันไปเมื่อเขาก้มลงจุมพิตเธอ และมันทำให้เธอแทบคลั่งตาย เธอป้อนให้เขาอย่างถึงปาก แทบจะขาดใจกับรักที่ทำให้ร่างกายของเธอบิดเร่า รับบทรักที่แสนช่ำชอง เธอต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆทันสิตา ฝันที่ไหนจะเหมือนจริงได้ขนาดนี้ มันเป็นฝันดีใช่หรือไม่ ที่ไหน พี่ธนนท์ของเธอไม่เคยรักไม่เคยชอบเธอยังไงล่ะ แล้วทำไมนี้เขาถึงชื่นชมเธอนักหนา มือเล็กๆพยายามจิกทึ้งผมของเขาเอาไว้ ปากก็ครางเรียก พี่นนท์คะ พี่นนท์คะ ไม่ยอมหยุด อะอะ สาวน้อยเริ่มทุรนทุรายมากขึ้น เมื่อเขาใช้ความช่ำชองที่เขามีจัดการทรมานเธอจนถึงขีดสุดอย่างไม่ปราณีปราศัย สุดท้ายเธอก็ยอมพ่ายแพ้ให้ชิวหาร้อนฉ่ำ หญิงสาวเกร็งจนปวดไปทั้งตัว เนื้อตัวของเธอกระตุกเร่า แต่แปลกว่าทำไมเธอยังคงรู้สึกขาดหาย ธนนท์เลียริมฝีปากอย่างพอใจ เขาชื่นชมผลงานก่อนจะลุกขึ้นมาเพื่อจุมพิตริมฝีปากหวานและเร่งร้อนที่จะจัดการกับกางเกงของตนออก ทันสิตารู้สึกได้ถึงความแข็งกร้าวที่สเปะสปะไม่รู้ทิศทาง มันทำให้เธอตาเหลือกลานจนตกใจกลัว คราวนี้ของจริงแล้ว เขากระซิบเตือน มันยิ่งทำให้หญิงสาวเตลิดเพริดไปหมด ทว่าเขาก็ยังมีคำกระซิบอันปลอบโยนเธอ กระทั่งเขาใช้ความช่ำชองคนมีประสบการณ์ที่มากกว่า สามารถพาสาวไม่ประสาไปตามทิศทางที่ควรจะเป็น เขาแทบจะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ แต่แค่เพียงไม่นานเขาก็ช่วยให้อาการเจ็บปวดบรรเทาเบาบางลง กระทั่งเธอพร้อมรับเขาได้ถึงได้รู้ว่าเขาจูบซับน้ำตาให้กับเธอแล้ว ทันสิตาเพิ่งจะรู้ว่าจริงๆแล้วคู่หมั้นของเธออ่อนโยนเพียงใดก็คราวนี้เอง เขาคอยปลอบโยนและคอยขับกล่อมจังหวะแห่งความรัก ทำให้ทันสิตายังคงตอบรับเขาเป็นอย่างดี เธอได้พบกับประสบการณ์ที่เธอไม่เคย ที่เธอไม่เคยได้พบเจอ และเขาก็คอยพร่ำสอนให้เธอรู้จักที่จะมอบให้เขาด้วยทุกกรณี ในที่สุดทั้งคู่ก็พากันจับมือไปสู่สายรุ้งที่แสนสวยงาม ทันสิตารู้ดีว่าการปล่อยตัวปล่อยกายให้เขาเชยชมแบบนี้มันผิดวิสัยกุลสตรีที่พ่อกับแม่เฝ้าอบรมสั่งสอน แต่ทว่าเธอก็รักเขาเกินกว่าจะหักห้ามใจได้ รู้ดีว่ากำลังทำตัวเป็นเด็กสาวที่อ่อนต่อโลก แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเธอรักเขามากกว่าตัวเอง และเธอก็เต็มใจมอบให้เขา ธนนท์ยังคงซุกซบอยู่บนร่างนุ่ม เขาพึมพำขอบใจเธอ และเธอกอดเขาเอาไว้อย่างเต็มใจเช่นกัน ไม่รู้ว่านานแค่ไหน มารู้ตัวอีกทีก็สว่างเสียแล้ว ทันสิตาลืมตาตื่น เมื่อพบว่าเขายังคงหลับ เขานอนคว่ำอยู่ข้างๆเธอ ราวกับความฝัน ร่างกายของสาวน้อยปวดไปหมด ความเจ็บย้ำชัดเจนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ย้ำเตือนให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ฝันไป และไม่อยากโทษว่าเธอเมา แต่เธอเองก็ยินยอมพร้อมใจที่จะเป็นของเขา รักแรกและรักครั้งสุดท้ายของเธอ ผู้หญิงอย่างทันสิตาคงไม่สามารถรักใครได้อีกต่อไปแล้ว แต่มันก็แค่ตัณหาไม่ใช่หรอกหรือ ในเมื่อธนนท์บอกกับเธอเองว่าไม่มีวันจะรักเธอได้ เขาออกจะเกลียดเธอด้วยซ้ำ สำหรับเขามันคงไม่มีความหมายอะไร หากเธอจะต้องการให้เขามารับผิดชอบด้วยการแต่งงานทั้งที่เขาก็บอกเองว่าเขาไม่อยากแต่ง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่นนท์ ทันจะไม่เรียกร้องความรับผิดชอบ ลาก่อนค่ะ ทันสิตามองเขาด้วยความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหอบร่างกายที่บอบช้ำจากลาเขาไปในที่สุด เธอใช้เวลาเดินทางไปหาหยาดฟ้า แค่เพียงครึ่งชั่วโมงเธอก็มาถึงห้องของเพื่อน เธอขอร้องเพื่อนสาวว่าให้ช่วยเธอ หากพ่อแม่ถามก็ขอให้บอกว่าเธออยู่กับเพื่อนสนิท เพราะเธอไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียใจที่ลูกสาวคนนี้ไม่รักดี เธอไม่อยากเรียกร้องอะไรจากธนนท์ เธอไม่อยากแต่งงานทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ได้รักเธอหรอก จากวันนั้นนี่ก็ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้ว ทันสิตายังคงใช้ชีวิตไปตามประสา เธออยากไปพบกับธนิน อยากถอนหมั้นไปเสีย แต่เธอก็เกรงใจ เพราะมันคือเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาพูดคุยกันเอาไว้ และเธอก็ไม่กล้าหักหน้าบิดามารดาของเธอ และเธอก็ไม่กล้าพบหน้าคู่หมั้นหนุ่ม ดูเหมือนเขาก็หายไปเช่นกัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น มันทำให้คนที่ตกอยู่ในภวังค์รู้สึกตัว เมื่อเธอเห็นเบอร์โทรแปลกๆ จึงกดรับสาย ก่อนจะยิ้มอย่างดีใจเพราะการสมัครงานของเธอมีการตอบตอบรับเสียที เห็นได้ชัดว่าการลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคของเธอได้ผล สาวน้อยลุกขึ้นมาจากเตียง ลงมาบอกข่าวดีกับพ่อและแม่ พวกท่านกำลังจิบชากัน ต่างก็งงที่ลูกสาวสุดที่รัก วิ่งลงมาจากชั้นบนท่าทางรีบร้อน พ่อจ๋า แม่จ๋า หญิงสาวแทบชนเก้าอี้ตามประสาสาวเชม อะไรกันยายทัน รีบร้อนอะไรขนาดนั้น ระวังหน่อยสิลูก สิตาอดไม่ไหวต้องบ่นลูกสาวจอมเชมเป็นประจำ ทันได้งานแล้วค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ เธอบอกอย่างตื่นเต้น สีหน้าดีอกดีใจยกใหญ่ บิดามารดาของเธอก็พาลดีใจไปด้วย จู่ๆเสียงออดก็ดังขึ้นหน้าบ้าน อ้าว แล้วนั่นใครมากันล่ะ สิตาชะโงกมอง และทันสิตาก็เห็นเขา อ้าว คุณซัน เธอเก็บอาการตื่นเต้นเอาไว้ไม่อยู่ รีบวิ่งถลันออกไปที่ประตูหน้าบ้าน ให้เขาได้เข้ามา สวัสดีค่ะคุณซัน ท่านมีข่าวดีจะบอกค่ะ ซันที่หายไปนานเพราะเรื่องงานของเขาที่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศ ยิ้มให้ ข่าวดีอะไรหรอครับ ทันได้งานแล้วค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ที่บริษัทของคุณซันนั่นแหละ อ้าว อย่างนี้ก็ดีสิ ผมจะได้เจอทันทุกวัน ไม่มีทาง เพราะทันจะไปทำงานกับฉันต่างหาก จบแล้วนะคะ พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รักเนาะ ตอนนี้เป็นตอนที่สิบแปดแล้วเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เพื่อนที่เพิ่ง อืม ยังไงตาก็ฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้ไม่พลาด เอ่อ ไม่มีเงินเดือนเนาะ มีเงินเดือนนะคะ ก็รบกวนสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามที่เหลืออยู่นี่ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วตาก็ไม่ได้ไปแล้วเนาะ เดือนนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ต้องไปได้เดือนหน้า ขอบคุณล่วงหน้าเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ